ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม AFK Journey เมฟขิงๆนะครับ แนะนำร้าน Easy Card นะครับ ถูกและสะดวกปลอดภัย เติมง่าย ราคาถูกเลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยครับ ช่อง The Madenz เรามี Membership แล้วนะครับทุกคนใครสนใจร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับช่อง The Madenz นะครับ สามารถกดสมัครได้ตรงนี้ที่หน้าเพจเลยนะครับ ก็จะมี 2 แบบนะครับ คนเลี้ยงขนมหรือว่าจะเป็นเศรษฐีนาเกลือก็จัดได้นะครับ จะได้สัญลักษณ์กันไปต่อท้ายชื่อเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นระบบโรยเกลือเป็นชาวเกลือทั้งหลายนะครับ ก็ถ้าอยู่กันนานมากขึ้นจะได้สัญลักษณ์ที่เท่มากขึ้นไปนั่นเองแล้วก็ยังได้อีโมจิไปใช้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มาในช่องของวันนี้ Blaze Gaming กันเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับ AFK Journey กันบ้างนะครับผมสำหรับเกมนี้ AFK Journey ต้องบอกเลยว่าเรากำลังจะเข้าสู่ patch ใหม่ในวันที่ 1 สิงหาคมนี้แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง1คอนเทนต์1ตัวละครแล้วกันที่บอกว่าจะเข้ามาวันที่ 1 สิงหานี้เลยนะครับ นั่นก็คือ Pandora ตัวนี้เลย คือต้องบอกเลยว่าโคตรสวยโคตรเท่นะครับ เป็นตัวละครที่ขอเรียกว่าแม่กล่องงามนะครับ เพราะว่างามพริ้งงามพริ้วงามงามเลยวะ งามพิ้งนะครับ งามจริงๆนะตัวนี้ และจะเข้ามาวันที่ 1 สิงหาคมนี้เลย คือ 1 สิงหาเนี่ยอย่างที่บอกกันไปใน Preview Patch 1 ไอ patch ล่าสุดที่ผม preview ไปให้ดูนะครับ มันจะมีทั้งหมด3ตัวเลยก็คือมีน้อง Pandora นะครับ แม่กล่องงาม แล้วก็มีตัวแสบตัวมืดตัวใหม่ที่เป็นตัวลากงอกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือพี่ปังนะครับ พี่ปังตัวหมีเอ้ยแพนด้าหมีแพนด้านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งในตัวที่น่าสนใจเลย เดี๋ยวนี้ทุกคนอาจจะสงใจนะ เฮ้ย มันยังไม่มานี่ทำไมขึ้นแบบนี้แล้วคำตอบคือตอนนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟ test นะครับ ซึ่งมันก็มีให้เราสามารถ test ได้ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test แล้วก็มาลองให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันสำหรับผู้เล่นทุกคนที่สนใจอยากจะลองเปิด Pandora แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทุก test ที่เห็นในคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแค่ข้อมูลจากเซิร์ฟ test เซิร์ฟจริงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยหรือมีการปรับเปลี่ยนก็ต้องรอดูกันของจริงทีนึงนะดังนั้นเดี๋ยววันนี้ดูกันคร่าวๆเบื้องต้นว่า Pandora เป็นอย่างไร แล้วก็ skill ประมาณไหนวิธีการเล่นอะไรเงี้ยนะแล้วมันว้าวซ่าแค่ไหนนะครับส่วนของจริงมาเดี๋ยวผมจัดเต็มให้ดูอีกรอบหนึ่งเช่นเดียวกันนะเพราะว่าผมจะจัดสุดจนถึงพารากอนเลยนะตัวนี้น่าสนใจมาก เป็นตัวที่ดูดีนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยก็มีต่างชาติอะไรเงี้ยเขาก็มี test กันอยู่บ้างอยู่แล้วในเซิร์ฟ test เหมือนกันเลยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็มีค่อนข้างที่จะน่าสนใจติด top ทีมตีบอสทำให้ทีมตีแรงขึ้นได้เยอะมาเรามาดูกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับสำหรับ Pandora ลุยสำหรับ Pandora นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละคร Dimension นะครับ Dimensional Hero Factor ก็คือเป็นตัวละคร Dimension คือเป็นเผ่าที่ไม่ใช่เผ่าสี่เผ่าอะเอาง่ายๆนะครับและมันจะเป็นตู้ Dimension ทุกคนสังเกตไหมนี่นะและมันใช้ตั๋ว Dimension นะครับสำหรับ Pandora เท่านั้นอันนี้อีกอย่างนึงที่สำคัญเลยทุกคนอาจจะพลาด เพราะว่าเหมือนตอนนั้นสื่อมาไปเลยมันคล้ายๆตอนนั้นสื่อมาคล้ายๆตู้ collab นะครับมันจะไม่ได้ใช้ตั๋ว ไม่ได้ใช้ตั๋วแดง ไม่ได้ใช้ตั๋วแดง ไม่ได้ใช้ตั๋วดำ ไม่ได้ใช้ตั๋วพวกนี้เลย แต่จะใช้ตั๋วพิเศษ ซึ่งก็เป็นตั๋ว Pandora ที่เอาไว้ใช้เปิดตู้ Dimensional นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องดอง คือถ้าเกิดจะไปเปิดตัวละครที่มีอยู่แล้วตอนนี้ไปเปิดได้เลย หรือจะเก็บไปเปิดตัวก็ได้ แต่ว่าการดองตั๋วไม่ได้เอามาเปิด Pandora นะครับ มันใช้คนละตั๋วกันอันนี้อย่าเข้าใจผิดเด้อ แต่ให้ดองก็คือดองเพชรรอไว้เลยนะ ถ้าเพชรไม่พอก็คืออาจจะอดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพชรสำคัญ ไม่พอก็เติมด่วนนะครับ <laughs> มาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับสำหรับ Pandora ว่าเป็นยังไง
I adore precious.
เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ให้ดูเหมือนเดิมก่อนว่า Pandora คือต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวละครสาย support นะครับ Dimensional Fracture นะฮะก็คือเป็นตัวที่ไม่ใช่เขียวฟ้า เกรฟอะไรวะเกรฟบอลก็ไม่ใช่นะครับ เหลืองก็ไม่ใช่นะ เป็นเผ่าต่างมิตินั่นเองดู skill ดิ เฮ้ยมันเท่มากเนี่ย คือผมต้องบอกเลยนะครับว่าตัว Pandora เนี่ย โดย skill มันคือเป็นสาย support ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้ทีม และ debuff ศัตรูได้ด้วยนะครับ น่าสนใจมากและเป็นตัวละครที่สวยนะดูดิ เห็นความสวยปะ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู skill กันคร่าวๆ เอาคร่าวๆพอนะ เพราะว่าพวก skill พวกนี้ผมจะไม่ลงละเอียด เพราะว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวพอเซิร์ฟจริงมาเดี๋ยวผมลงละเอียดเรื่อง skill ให้ดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่ามันเป๊ะแค่ไหนเนาะ อ่ะมา แต่ผมต้องบอกเลยว่าปกติแล้วเวลาเซิร์ฟ test มาเนี่ยกับเซิร์ฟจริงเวลามันเข้าจริงเนี่ยมันก็จะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ คือมันอาจจะต่างกันนิดหน่อย อาจจะแบบปรับเปอร์เซ็นต์อะความแรงจากนี้ปรับเป็นเท่านี้อะไรเงี้ยแต่พวก skill หลักๆ อาจจะไม่ได้ต่างไปจากเดิมจากเซิร์ฟ test เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับ Pandora มันจะเป็นตัวเผ่า class S นะครับแล้วก็เป็น Dimensional อย่างที่บอกเป็นสาย support นะครับตีเวทระยะ 5 ช่องเลยนะ ซึ่ง ulti มันเนี่ย ulti Pandora เนี่ยมันจะทำการปลดปล่อยกล่อง คือต้องเข้าใจก่อนว่า Pandora มัน concept เป็นตัวละครกล่อง Pandora มันเป็นตำนานนิยายแล้วก็มี story อยู่ใครที่เคยรู้จักกล่อง Pandora เนาะเป็นกล่องพิเศษที่มีพลังลึกลับด้านใน เพราะฉะนั้น ulti ของ Pandora คือการปลดปล่อยพลังด้านในของกล่องออกมานะครับโคตรเท่เดี๋ยวให้ดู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 นะ
Bring ruin to
นี่โอ้ยโคตรเท่จัด ระเบิดพลังกล่องนะครับ ซึ่งเวลามันระเบิดปุ๊บเนี่ยเอฟเฟกต์หลักๆคือมันจะทำให้ทั้งสนามนะครับศัตรูและฝั่งเราตกใจตกใจหมายถึงมันจะเลิกตีกันอ่ะเออทั้งสนามหยุดนิ่งอ่ะวิ่งหนีเอาห่างจากกันตกใจกลัวนะครับหวาดกลัวและกันหวาดกลัวตกใจ ก็เป็นระยะเวลาหนึ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจหวาดกลัวแล้วไม่ตีกัน แล้วก็ทำให้ทุกคนในสนามเนี่ยพลังโจมตีลดลงด้วยนะเอฟเฟกต์เบื้องต้นก่อนเอาแค่นี้นะ เพราะว่าลงลึกอย่าพึ่งเดี๋ยวไว้ดูตอนเปิดเซิร์ฟจริงเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทีนี้ skill ที่2 Pandora ทำอะไรได้นะครับ เป็น Box Blessing ซึ่งอันเนี้ย Pandora มันจะดึงเพื่อนสัตว์เพื่อนฝั่งเรานะ ฝั่งเรานะครับ เข้ากล่อง เออ มีกล่องก็ต้องใช้กล่องให้ประโยชน์นะครับ มันต้องคงธีมกล่องไม่ใช่เอ้ยต้องเอากล่องไปฟาด เอากล่องไป buff อันนี้คือดึงเพื่อนเข้ากล่องเลย ทุกคนก็จะบอกเอ้ยเพื่อนกูเข้ากล่องแล้วเพื่อนก็หายดิทำยังไงครับเนี่ย ใช่ครับ เพื่อนเราจะหายไปแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยสักพักหนึ่งนะครับ เพื่อนเราจะออกมาหลังจาก 4 วิแล้วกันเนาะตอนนี้ แล้วเพื่อนเราจะได้ ulti เต็มหลอด 1,000 Energy ซึ่งมันใช้ combo กับไอตัวไคลโอเนอาได้ดีมาก เพราะไคลโอเนอามันเก่งต่อเมื่อมี ulti เต็มที่มันเปิดสนามน้ำแข็งอะ คือมันดึงเพื่อนเข้ามาทำให้เพื่อนเราไม่โดนตีและทำให้ energy เพิ่มขึ้นเต็มหลอดออกมาตีตบปุ๊บตายเลยนะ อันนี้คือดีจัดๆ แต่ต้องบอกว่าจังหวะที่เพื่อนเข้ากล่องเนี่ยเพื่อนเราจะหายไปหนึ่งคนในสนามรบเลยนั่นเองนะ แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าแพนโดล่าเนี่ยธีมการเล่นของมันคือเป็นทีมยื้อเป็นทีมยื้อไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บปั๊บหายหมด เพราะว่าหนึ่งเลยคือ ulti นะ มันทำให้ทุกคนหวาดกลัว เพราะฉะนั้นตอนที่เพื่อนเข้ากล่องเนี่ยทุกคนอาจจะหวาดกลัวอยู่ก็ได้ ไม่ได้ตีกันก็จะได้เปรียบอยู่ดี เพราะว่า 4 วิเพื่อนก็ออกมาแล้วนะครับใช้งานได้อยู่นะ ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยเพื่อนกูหายอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> skill ที่3นะครับเป็น passive จังหวะที่ แพนโดล่าเนี่ยจะทำการเพิ่มเลือดแล้วกันเนาะเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่ม energy ให้กับเพื่อนที่ออกมาจากกล่อง เป็นตัว buff คือมันบอกว่าอย่างที่บอกนะเป็นสาย buff อะแล้วมันจะ buff ให้คนที่ดึงเข้ากล่องไป ซึ่งไอ้คนที่ดึงเข้ากล่องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ตำแหน่งตามนี้เลยนะ สังเกตตอนวางตัวมันน่าจะขึ้นให้เห็นแหละนะครับ ดังนั้น Pandora skill ที่3 passive คือมันจะ buff heal เพิ่มเลือดให้เพื่อนแล้วก็ ทำให้เพื่อนเนี่ย มีเลือดเต็มได้นั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งคือมันจะทำการ debuff corruption ใส่ตัวเองนะครับ และศัตรู1คนที่ยังไม่ติด debuff corruption debuff corruption คืออะไรทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 10%แต่ไอ debuff เนี่ยมันโดนทั้งศัตรู1ตัวและแพนโดล่าเองด้วย นะครับ เหมือนโดนคำสาปกล่องอะเอาง่ายๆว่าเอ้ยกล่องแม่งมีปล่อยพลังกล่องมาแล้วไปแบบแตะต้องกล่องพิศวงนะครับถูกคำสาปต้องห้ามทำให้โดนตีแรงขึ้น ซึ่งแพนโดล่าก็โดนด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นเจ้าของกล่อง ซึ่งแพนโดล่าเนี่ยมันจะโดน stack ถึง4 stack เลยนะก็คือโดนตีแรงขึ้นถึง 40% นะครับตอนนั้นเนี่ยอาจจะตายง่ายๆนะตัวนี้ต้องดูดีๆเล่นดีๆต้องวางตำแหน่งดีแล้วก็เล่นกับทีมที่แบบปกป้องแพนโดล่าได้อะนะครับทีนี้โดน4 stack โดนตีแรงขึ้นมันทำมาทำไม skill นี้นะครับคือถ้าเกิดว่าแพนโดล่ามันโดน debuff เยอะๆเนี่ยไปนะปึ๊บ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  มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยลดความเร็วแล้วก็ลดการเพิ่ม energy ด้วยนะครับแล้วแถมลดเลือดด้วย เมื่อยิ่งแพนโดล่าโดน stack debuff เยอะไอ้ buff ตรงเนี้ยที่จะทำให้ศัตรูลดความเร็วลด energy ลดเลือดเนี่ยมันจะยิ่งเยอะขึ้น เหมือนกับว่าเรายอมเสียสละตัวเองโดน debuff กล่องนะครับศัตรูก็จะกากลงอะไรเงี้ยนี่เป็น mechanic คือโคตรดี แต่ว่ามันจะตายเร็วนะ ต้องระวังกันด้วย อย่างนึงคือมันจะ heal เพื่อนให้อ่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกันเพื่อนที่เข้ากล่องไปก็จะดี เป็นแม่กล่องงามผู้เสียสละแล้วกันเนาะskill ที่4เพิ่มเลือดไม่เป็นไรเอาไปเร็วเพราะ skill นี้ไม่อยากลงลึกเดี๋ยวลงลึกจริงไปดูตอนคลิปเปิดตอนเปิดคลิป มาจริงๆเดี๋ยวผมทำคลิปอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ก็ดูคร่าวๆไปก่อน ส่วน skill ที่ 5 ปลดอาวุธนะครับปลดอาวุธเนี่ยทำอะไรได้นะครับคือเมื่อไรก็ตามที่แพนโดล่าตายเนี่ยกล่องแพนโดล่าจะยังอยู่นะครับอันเนี้ยคล้ายๆกับทารีนที่ว่าตายแล้วกลายเป็นไข่ฟีนิกซ์แต่อันนี้คือจะกลายเป็นกล่อง นะครับ แล้วก็มันจะเก็บ energy เรื่อยๆนะครับ energy เรื่อยๆแล้ว energy เต็มเนี่ย เมื่อ energy เต็มนะครับ มันจะระเบิดพลังตุ้ม เปิด ulti ตลอดเวลา ดังนั้นนะครับ ถึงแม้ Pandora จะตาย กล่องยังอยู่ กล่อง Pandora สุดพิศวงยังอยู่ในสนามรบ และจะคอยเก็บ energy เรื่อยๆ เมื่อ energy เต็มมันก็จะระเบิดตุ้ม แล้วทำให้ทุกคนหวาดกลัวเลิกตีกันนะครับ ทีนี้เลิกตีกันแล้วจะทำมาเพื่ออะไร ไปดูกันต่อที่ตอนเป็น S บวกนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ เมื่อไรก็ตามนะครับ ที่ Pandora มันกล่องมันเปิดออกและระเบิดนะครับ ทุกคนหวาดกลัวใช่ปะคนที่ Pandora ดูดเข้ากล่องคนเนี้ยจะไม่หวาดกลัวนะครับ คือไอคนนี้แหละ แม่งจะคอยตีและเก็บทุกคนในสนามรบคนเดียวเลย ซึ่งผมบอกเลยนะ เล่นกับฮารักนี่มันแน่นอน เพราะว่าฮารักมันตีแรงมากแล้วก็ตีเร็วมาก และจังหวะที่ กล่องมันระเบิดอ่ะ เออ แล้วทุกคนหวาดกลัว คือฝั่งศัตรูก็หวาดกลัว ฝั่งเราก็หวาดกลัว ไม่มีใครตีกันได้ เอาง่ายๆ แต่จะมีอยู่หนึ่งตัวที่กล่องมันดูดเข้าไปตอนแรกที่เป็น passive skill 2ของมันที่กล่องมันดูดเข้าไปเนี่ย ไอตัวนี้แหละจะตีได้คนเดียว เล่นได้คนเดียวทั้งสนามนะครับ น่าเล่น ต้องบอกว่าน่าเล่นแล้วกันเนาะ อ่ะให้ดูทีนึงแล้วกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมเอาไปเล่นให้ดูด้วย อันนี้คือตอนที่มันในนี้แล้วกันนะเนี่ย ให้ดู skill เนี่ยปุ๊บ เป็นอย่างนี้ เห็นปะมันจะไล่ debuff ศัตรูด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยติด corruption เห็นปะครับ corruption ติด1 stack ครับ อันเนี้ย corruption debuff ก็คือจะโดนนานขึ้นนะ นี่ อันนี้กล่องระเบิด เห็นไหมครับ ไม่มีใครตีกันได้นะ เออสองฝั่งจะติดหวาดกลัวคือเขาเป็นกล่องต้องคำสาป อ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปเล่นใน PP ด้วยดีกว่า เอาไปลอง test กับฮารักเดี๋ยวไปอยากลองอยากลอง
Bring ruin to this world.
ไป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 น่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวผมขอลองหน่อย มันมีให้เล่น PP ปะวะ มาดูกันมาดูกัน เอาแบบ PP 5 PP ธรรมดาเนี่ยแหละมา ลีกยังกากอยู่เลยเนี่ย <laughs> ลีกยังกากอยู่เลยนะ อันนี้อาจจะเป็นตัวไก่ก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะผมลองเล่นกับไอแพนโดล่าดู มาลองกันมาลองกันมาลองกัน เออเนี่ยเล่น กับไคโอไนอาก็ได้อะเอาไคโอไนอาปะล่ะ
Let me see your despair.
แบบเข้ากล่องปุ๊บแล้วออกมาตู้ม หายทั้งสนามอย่างเงี้ย
What gift shall I bestow?
เอาแค่2ตัวเลยปะล่ะ เออเอาแค่2ตัวเลย มันวางยังไงวะเลียโมสมันไม่ขึ้น เนี่ยอย่างนี้คือมันไม่ขึ้นนะครับ มันยังไม่ขึ้นให้เรานะ มันยังไม่ขึ้นให้เราว่าตัวไหนจะถูกเข้าสนามถูกเข้ากล่อง แต่ว่าตอนเปิดเซิร์ฟจริงมันอาจจะขึ้นให้ก็ได้ เนี่ยเลียโมสก็คือตรงนี้ เดี๋ยวผมมาตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้นะ ตึ๊ดๆเป็น Samara pulls the Reamos align to the box โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ ใช่ปะ อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองดูกัน แล้วผมจะเอาแท้งมาหนึ่งตัวแล้วกันเนาะ น้องเขาจะได้ไม่ตาย เพราะว่าถ้าน้องตายเนี่ย น้องจะไม่ได้ใช้ skill นะครับ เอาอันนี้เลยบลูทูธ แล้วก็เอาแม่มาด้วย เอาแม่มา ตัวหนึ่งจะได้
Here I am.
buff บลูทูธแล้วยืนนานๆ อยากเห็น skill กล่อง มาลองดูกัน เอาแค่4ตัวนะต่อให้ 5 4 เลย นี่เข้ากล่องแล้วเข้ากล่องแล้วเฮ้ยแป๊บนึงดิใจเย็นยังไม่ดูไม่ทันเลย เห็นไหมครับออกมาปุ๊บ Energy เต็มนะครับ Energy เต็ม 1,000 เกือบเต็มเกือบเต็ม 1,000 คือเกือบเต็มของไคโอไนอานะเกือบเต็มเต็มละเอาเวนเอ้ยโดน อันนี้คือโดนตัด ulti ก็จะตายไปเห็นไหมครับแพนโดล่ามันจะคอย heal ตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันถูกดูดเข้ากล่องแพนโดล่าจะคอย heal เพื่อนอยู่เรื่อยๆแต่ก็จะเบาเห็นไหมเนี่ยเพิ่มละเพิ่มเลือดละเพิ่มเลือดละเห็นปะ ulti ปุ้มอ้าวชิบหายตายก่อน อันนี้แพ้เพราะว่าเจอเม เมตัด ulti ทีเดียวหายเลย เอาทีมที่ไม่มีลิลลี่เมย์ได้ป่าวะขอทีมที่ไม่มีลิลลี่เมย์ดิ เพราะว่าถ้าไม่มีลิลลี่เมย์ก็คือ ulti ออกแน่นอนอ่ะมีเมย์อีกแล้วแม่งเอ้ยมีทีมที่ไม่มีเมย์เลยเหรอ ไม่งั้นต้องเอาตัวหนึ่งที่มันมี ulti ไวๆอ่ะเอามาขัดเอามาให้เมย์มันขัดก่อนรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะได้ให้ไคลโอน่าปล่อย อันนี้ทีมเดิมเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอดูก่อนขอทีมที่ไม่มีเมย์ครับจะได้ให้เห็นกันชัด แต่ถ้าเกิดเล่นอย่างนี้แล้วเจอทีมมีเมย์ก็โดนตัด ulti ได้ไวนะมันมีทุกทีมเลยว่ะ เดี๋ยวผมเอาไบลอนแล้วกันนะเอารวบมาจะได้ให้เมย์มันตัด ulti ทีหนึ่ง ไม่ใช่ไบลอนใครวะ เอรอนเอรอนกับนกจำได้เอรอนกับนกใช่ปะที่มันเอามาขัดเมย์ได้อะ เอามา สองตัวทีมกูเต็มละ เอาแม่ออกเอรอนกับ อันนี้เอรอน
By the title of the swordsman.
ลองดูนะลองดูนะรอบนี้ต้องได้แน่นอนละ รอบนี้มันต้องได้อะ ดูนะดูนะ ปึ๊บดูดเข้ากล่องไปแล้ว4วิจะออกมาแล้วนี่เห็นไหมครับเพิ่ม 1,000 Energy เกือบเต็มนะดูว่ารอบนี้ไคลโอไนอาเราจะได้ปล่อยไหม ต้องได้อะต้องได้อะ อันนี้โดนตัดแล้วโดนตัดละโดนตัดละ โดนตัดไปแล้วหนึ่งนะโดนตัดไปแล้วหนึ่งนี่ ulti มาแล้วอุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะ เรียบร้อยอ่ะเรียบร้อยอ่ะเป็นไงอ่ะ แล้วคืออะไรไหมผมไม่ได้เปิดไคโอไนอาไว้นะครับใครเปิดไว้แล้วลอง combo ได้แน่นอน เพราะว่าโคตรได้เปรียบปกติไคโอไนอา ulti มันจะช้าอันนี้คือมีตัวแพนโดล่ามาคือ ulti เต็มไวจัดแถมมันฮิวเลือดให้ด้วยนะ เห็นปะ
How I wish to freeze this moment forever.
เฮ้ย ว้าวซ่า ว้าวซ่าว้าวซ่าเดี๋ยวผมให้ดูอันหนึ่งก็คืออ่ะลองเล่นกับตัวฮารักดีกว่า มาลองกับตัวฮารักกัน อีก combo หนึ่งอีก combo หนึ่งลองกับตัวฮารัก มา ลองกับฮารักดู จังหวะที่มันระเบิดตุ้มตามอ่ะฮารักจะได้ไล่เก็บ แต่ต้องให้ถ้างั้นรอบนี้เดี๋ยวผมจะให้เอาตัวเร่งเก็บ ulti มา มันจะได้ ulti แล้วระเบิดตุ้มตามบ่อยๆให้
Potions for sale!
กล่องมันตุ้มตามบ่อยๆ
Buy four, get one free!
อ่ะลองดู เนี่ยเอาไอตัวนี้มาเล่นเปลี่ยน ulti เพื่อนหน่อย ฮารักอย่าเพิ่งตายนะแต่ถ้าฮารักตายไปก็จบอ๋อเนี่ยฮารักอยู่ในกล่องครับออกมาละออกมาจากกล่องละ เปิบเปิบ เปิบเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะพอแม่ ulti ไอชิปหายมึงมาตัด ulti <laughs> โลแว่นกู แม่ไม่ได้ปล่อย ulti เลยแม่ผม แม่กล่องงามผมต้องรอแม่กล่องงามปล่อย ulti ก่อนแล้วเดี๋ยวดูฮารักนะครับว่าฮารักจะสามารถตีได้คนเดียวคนอื่นไม่สามารถตีได้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะไอเวนเอ้ยโดนเมตัดอีกแล้ว โอ้ยเจอเมตัดว่ะ อันนี้จบเลยจบเอาว่าพอละพอละเดี๋ยวรอดูของจริงเดี๋ยวของจริงมาเดี๋ยวผมไปรีวิวให้ดูทีนึงนะแต่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจเป็นทีมน่าสนใจมากส่วนเล่นตีบอสได้ไหมเนี่ยผมว่าก็น่าจะเล่นได้นะเพราะว่าเอาเข้ากล่องเพิ่ม ulti ไวมากแล้วก็แถมก็รีเลือดได้ด้วย แถมมี debuff ด้วย debuff corruption มันทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นซึ่งจะทำให้บอสโดน damage แรงขึ้นนั่นเองนะครับแต่เรามาลองดูกันขอบคุณทุกคนนะครับใครดูกันจบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่องก็กราบขอบพระคุณอย่าลืมกดสมัครเข้าร่วมชมจับเกลือที่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวพอวันที่1นี้มานะวันที่1นี้มาแล้วเตรียมตังเตรียมเพชรกันด้วยนะอย่าลืมนะเตรียมเพชรนะครับถ้าใครจะเปิด Pandora เตรียมเพชรไม่ใช่เตรียมตั๋วเติมไปได้เลยแล้วก็ไอตัวร่างงอกเดี๋ยวมารีวิวให้ดูทีนึงตอนเปิดเซิร์ฟแล้วกันเนาะตอนเซิร์ฟมาจริงนะครับมาวันที่1นี้ติดตามที่ช่องด้วยนะแล้วก็มีเพจ Facebook นะครับไว้เจอกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากสวัสดีครับ